โรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน หรือสโตรก เป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา จากปัจจัยหลายอย่าง ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที จะเกิดปัญหาต่อภาวะอัมพฤกษ์และอัมพาตตามมา ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล จึงได้พัฒนารถรักษาอัมพาตเฉียบพลันเคลื่อนที่ หรือ Mobile Stroke Unit เพื่อเข้าทำการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ที่มีภาวะฉุกเฉิน Mobile Stroke Unit เปรียบเสมือนโรงพยาบาลเคลื่อนที่และกลุ่มแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เข้าทำการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ที่มีภาวะฉุกเฉิน และช่วยเติมเต็มในการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีโรงพยาบาลขนาดเล็ก ที่ขาดแคลนแพทย์เฉพาะทางและเครื่องมือในการรักษาผู้ป่วยโรคซับซ้อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงความสำคัญของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน และด้วยพระเมตตาที่มีต่อพสกนิกรของพระองค์ จึงพระราชทาน Mobile Stroke Unit จำนวนหนึ่งคัน ให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เพื่อใช้บริการประชาชน และใช้เป็นรถต้นแบบ ให้บริการในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ปัจจุบันศิริราชพยาบาลมี Mobile Stroke Unit จำนวนเจ็ดคัน พร้อมในการทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง กระจายกันให้บริการในภูมิภาคต่างๆในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ สร้างโอกาสให้คนไทยสามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้อย่างเท่าเทียม เพราะมาตรฐานเวลาที่แพทย์สามารถวินิจฉัยและรักษาได้อย่างเหมาะสมทันท่วงที กับอาการและความรุนแรง คือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การรักษาโรคนี้ประสบผลสำเร็จ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศิริราชพยาบาล ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ขยายการให้บริการ Mobile Stroke Unit ไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ปลอดโรคภัยอย่างยั่งยืน